สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่ๆน้องๆที่เขามารับชม ช่องเกษตรอีสาน สี่จุดศูนย์ เนาะ โดยแม่ยายขวัญหมวกใหญ่เนาะ <laughs> อ่ามื้อนี้สิได้ก้มบัดหนึงเด้ <laughs> ขาตั้งกล้องตกน้ำ <laughs> สิ้นส่วนอะไร สิ้นส่วนอะไรหายไปน้ำน้ำบ่ทันได้งมเนาะพี่น้องบัดพอดีขาตั้งกล้องยืมของลูกชายมาอ่ามันรุ่นเตี้ยเนาะพี่น้อง <laughs> ก็เลยต้องก้มซองเบิ่งหน้ากัน <laughs> อ้าวอ่าหยอกกันพอให้มันม่วนเนาะแบบ คนเฮ็ดเกษตรหรือว่าอ่าคนเฮานี่ต้องมีอารมณ์ขันบางเทื่อเนาะแบบว่าถ้าเอาตั้งแต่แบบหลักการหลาย <laughs> มันจะซีเรียสซีเรียสเนาะพี่น้อง <laughs> อยากให้พี่น้องคนที่เฮ็ดเกษตรนี่เข้ามาเห็นหน้าแม่ยายขวัญนี่ก็ว้า <laughs> มีความสุขหัวเราะเลยเนาะอ่ามื้อนี้แม่ยายขวัญก็จะ มา อ่าพาเบิ่งแหนแดงแล้วก็จะมาให้อาหารปลานิลด้วยแหนแดงเนาะ อ่าคือแม่ยายขวัญนี่ใส่แหนแดงนี่ผลิตแหนแดงให้ได้หลาย เพื่อมาเลี้ยงปลานิลแล้วก็เลี้ยงปลาหมอแล้วก็เลี้ยงปลาตะเพียนเนาะแล้วก็จะพาเบิ่งบ่อแล้วก็จะอ่าให้อาหารปลาให้จั่งใดล่ะเลี้ยงแหนแดง บางคนเนาะเกษตรบางท่านเนาะคนเฮ็ดเกษตรก็เฮ็ดมาหลายปีดีดักแต่ว่าก็บ่เคยเนาะแต่ว่าคนเฮานี่ยุคนวัตกรรมแม่นเฮาใช้นวัตกรรมแล้วเฮาก็ต้อง คิดค้นหาวิธีที่จะลดต้นทุนเลี้ยงปลาแบบอยู่รอดได้ โดยที่บ่ต้องพึ่งแต่หัวอาหารเนาะพี่น้อง ของอยู่นี่แม่ยายขวัญก็คือให้อาหารเม็ด เอ่อในช่วงปลานิลนี่คือ ในช่วงเดือนแรกที่เฮาลงปล่อยปลานิลพอแต่เข้าสู่เดือนที่สองนี่เอ่อเฮาก็จะเริ่มให้แหนแดงแล้วก็ให้อาหารธรรมชาติก็คือขี้งัวขี้ไก่ขี้เป็ดแล้วก็ฟางเน่าเนาะเอาลงน้ำริมบ่อมุมๆบ่อแล้วก็เอาลงริมๆแล้วแล้วก็เฮาก็ยังต้องผลิตแหนแดงให้มันพอเพื่อหยัง เอ่อแม่ยายขวัญนี่ เห็นแล้วว่าปลานิลมันมักแหนแดงแล้วก็ปลาหมอก็มักปลาตะเพียนก็มัก ซึ่งเฮาสามารถ เลี้ยงปลาตะเพียนนี่แม่ยายขวัญแทบจะบ่ใส่หัวอาหารเลยเด้พี่น้อง บางบ่อที่แบบว่าเลี้ยงใช้เวลาโดนแหน่อาจสิเจ็ดแปดเดือนเนาะปลามันก็ออกลูก <laughs> มันก็มีท้องเนาะเฮาก็เลี้ยงเจ็ดแปดเดือนแต่ว่าเฮาให้อาหารเม็ดมื้อละเทื่อคือให้ยามมื้อเช้าเที่ยงมาเฮาก็ให้เป็นแหนแดงให้มันกินทำอาหารธรรมชาตินำมันก็ใหญ่แต่ว่ามันก็ใหญ่ช้าแล้วมันก็จะโตบ่ใหญ่มันก็จะเป็นปลาคล้ายๆกับปลาธรรมชาติก็จะบ่อ้วนตุ๊บบุบคือปลากินหัวอาหารเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็จะพาไปชมบ่อแหนแดงแล้วก็บ่อปลานิลแล้วก็การให้อาหารปลานิลว่าให้จั่งใดให้ง่ายๆพี่น้องโยนตูมลงโลด <laughs> ปลาแตกตื่นเบิด <laughs> อันนี้ก็จะเป็น แหนแดงเนาะพี่น้องเนาะ แหนแดง ตอนนี้เดือน วันที่ยี่สิบห้ามกราคมเนาะพี่น้อง แหนแดงบ่อนี่ มันก็จะเริ่มแดงเพราะว่าหยัง มันหลาย ให้ปลาบ่ทันพี่น้อง หนองนี่เนี่ยมันจะอยู่ ทางลุ่ม เป็นหนองบีซี หนองบีซีนี่หลังจาก หลังจากสูบปลาแล้วก็ ล้างบ่อเรียบร้อยแล้ว ช่วงพักบ่อก็คือ มันบ่มีลูกพันธุ์ปลาสิลงต่อเนื่อง หลังจาก เดือนพฤศจิกาเนาะพี่น้อง ลูกพันธุ์ปลารุ่นสุดท้ายนี่จะมีเดือนตุลา ก็คือรุ่นล่าสุดรุ่นลาลาหมู่เนาะค่ะเนาะ บัดนี้นี่ก็เลยเอาแหนแดงมาลงไว้พี่น้อง ปกติบ่อนี่ก็จะเลี้ยง ปลาหมอ บ่อนี่ความกว้างอยู่สิบสองเมตร ความยาวอยู่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบห้าเมตรเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือผลิตแหนแดงได้ ได้เป็นตันได้พี่น้อง อันนี้มันก็เพียงพอสำหรับที่เฮาเลี้ยงปลานิลหรือว่าปลาตะเพียนเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งปลานิลปลาตะเพียนแล้วก็ ปลาช่อนนำเนาะ ปลาช่อนนี่มันก็จะบ่ค่อยมักกินแหนแดงปานใดดอกพี่น้อง แต่ว่าก็ยัดเยียดให้มันกินน่ะคือฝึก มันก็จะค่อยๆกินไปเรื่อยๆกินซ่า คือจั่งเฮาให้ให้ปลาตะเพียนกับให้ปลานิลให้ปลาหมอนี่ เฮาเทลงยามมื้อเช้า ยามมื้อแลงเบิดเด้พี่น้อง แต่ว่า ถ้าเฮา ให้ปลาปลาข่อนี่สองมื้อจั่งกินเบิด ถ้าให้ปริมาณส่ำกันเนาะ อันนี้ก็เฮาก็จะ ตักแหนแดงในมื้อนี้สามเข่งสามคุ จะไปให้อาหารปลานิลกันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็จะ ลงบ่อตักแหนแดงแล้วเด้อพี่น้อง <laughs> บึ้ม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  มัน ได้หลายพี่น้อง <laughs> แนวตักใหญ่แนวสอนใหญ่บึ๊บ <laughs> ได้หลายแล้วได้หลายแล้ว <laughs> นี่มื้อนี้ยายขวัญก็จะพา เบิ่งแหนแดงพร้อมเนาะเพิ่มความรู้อีกคือแหนแดงนี่หลังจาก แม่ยายขวัญตักออกล่ะเห็นบ่พี่น้อง ห้อยตักวางหันนี่จะไปให้ปลานิล พอแหนแดงมันแก่ก็คือมันเป็นสีแดงนี่คืออายุเดือนหนึ่งเนาะพี่น้อง มันแน่นหนา เป็นแพร่เป็นแพร่อยู่เด้อพี่น้องเห็นบ่นี่ นี่พี่น้องนี่ นี่นี่คือแหนแดงมัน อายุหลายเนาะ <laughs> มันแก่ถ้าเฮาบ่ตักออกมันก็สิบ่เป็นหยังเลยพี่น้องมันก็จะตายลงแดงเข้าแล้วก็สูญหายไปบัดหลังจากเฮาตักนี่พี่น้องเห็นบ่นี่นี่นี่ ซุ่มนี่ก็จะเป็นไข่แหนแดงนี่น้อยๆเล็กๆนี่ คือมันเป็นไข่ ถ้าเฮาตักออกปุ๊บ เฮาตักไปนี่เฮาตักออกนี่หมายความว่า เฮาตักไปให้ปลาให้งัวเนาะให้ไก่ให้เป็ด น้อยๆนี่เม็ดน้อยๆนี่คือบักไข่พำนะพี่น้องมันก็จะ นี่มันก็จะ เบาะออกมาเป็นแหนแดงคือเก่าพี่น้องมิฉะนั้นมันจะขยายพันธุ์เร็ว นี่ ก็คือ ถ้าเลี้ยงบ่อใหญ่จังสี่นี่ บ่ต้องเปลี่ยนน้ำเลยได้พี่น้องนี่ นี่แม่ใหญ่ขวัญบ่ได้เปลี่ยนน้ำจักเทื่อนี่ก็จะเป็นแหนแดงหน่อยเนาะนี่เป็นลูกแหนแดงเป็นไข่มัน มันก็จะค่อยๆ พอออกมาใหญ่เป็นดอกคือเก่าพี่น้อง นี่ เฮาบ่ได้เฮ็ดหยังมันเลยแหนแดงเพียงแต่ว่า น้องสาเฮานี่มันอุดมสมบูรณ์ในขี้ปลาอยู่แล้ว มันมีขี้ปลาอยู่แล้วเฮากะ เอ่อเอาลงน้องสาเลยหลังจากเฮาเลี้ยงไปเลี้ยงปลาได้ชุดหนึ่ง ปกติน้องนี่ เลี้ยงปลาสองชุดได้พี่น้อง น้องความลึกเพียงเอวได้พี่น้องนี่ ถ้าเพียงท่วมหัวนี่แม่ยายขวัญบ่กล้าลงเด้ ลอยน้ำบ่เป็นพี่น้อง อืมอันนี้ก็คือมันก็จะมีไข่เล็กๆน้อยๆแหนแดงนี่หลังจากเฮาตักออกไปมันก็จะไข่ถิ่มไว้ ไข่น้อยๆมันนี่มันก็จะ แผ่ออกมาซึ่งมันจะบ่ขึ้นไปในด่างตักเนาะพี่น้อง ซึ่งเฮาใส่สวิงหรือใส่ด่างตัก อันไข่แหนแดงนี่มันก็จะ ลอดสวิง มันก็จะเจริญเติบโตต่อไปให้เฮา ได้เป็นอาหารป่าเบิ่งที่พี่น้องซุ่มที่บ่ทันได้ถูกตัก มันแน่นหนามันก็เป็นแพ อันนี้ผลิตได้หลายอีหลีพี่น้องนี่เบิดแรง เฮาจะมีหนองแหนแดงอยู่นี่ สำหรับไว้ในการเลี้ยงปลาแล้วก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่มีบ่อแหนแดงใหญ่อยู่สองบ่อ สองบ่อก็คือหมุนเวียน ซุ่มอื่นก็จะเป็นเลี้ยงในกระสังบกเนาะพี่น้องเลี้ยงในกระสังบก เพราะว่าต้องเพาะไว้เรื่อยๆสังหา มันเกิดตายบางเทื่อมันก็อยากเป็นได้พี่น้องก็บ่ฮู้ว่าจากหยังก็พยายามศึกษา พยายามวิจัยอยู่ว่า แหนแดงนี่มันเกิดจากหยังมันจังตายลงไปแล้วก็บางบ่อก็บ่ฟื้นขึ้นมาบางบ่อก็ฟื้นขึ้นมาเองก็เฮาก็ยังบ่ทันได้มีความรู้เนาะเฮาได้ตั้งแต่ความรู้จากประสบการณ์ของเจ้าของเองแต่ว่าอยู่นี่เลี้ยงแหนแดงทั้งปีพี่น้อง อ่ามีแหนแดงอยู่ทั้งปีบ่ให้ขาดบางเทื่อเนี่ยคือมันน้อยลงเพราะว่าเฮาบ่มีบ่อใหญ่ถ้าเฮามีบ่อใหญ่สละบ่อหนึ่งนี่ ไว้ถ้าเลี้ยงแหนแดงโดยเฉพาะ มันก็จะมีหมุนอยู่ตลอดทั้งปีก็เฮาจะเฮ็ดให้เฮานี่ลดต้นทุนแล้วก็สามารถเลี้ยง ปลาแล้วก็อยู่รอด ให้อยู่รอดได้กินแล้วก็ได้ขายเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็จะเอาแหนแดงไปให้ปลานิลเนาะมื้อนี้เนาะ แหนแดงได้แหนแดง ได้พี่น้องได้แหนแดงจะมาให้ปลานิลเนาะตักใส่คู่แน่ใส่เคียงแน่อันใดว่างเฮาก็ตักใส่อันนั้น เพราะว่าบ่อนี่มันจะอยู่ไกลแน่เนาะพี่น้อง เทลงเด้อพี่น้องนี่เทลงในบ่อ เทลงเลยนี่การให้อาหาร ให้อาหารปลาเฮาเทลง เทลงปุ๊บเทไว้มื้อนี้ ปลามันก็จะค่อยๆกิน ตึบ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  เฮาเทไว้แบบนี้แหละพี่น้องนี่เทแหนแดง บ่อนี่จะเป็นปลานิลกับปลาตะเพียนนะพี่น้องแต่ว่าปลาหมอมันเก่งมันกับปีนขวมทอมาอยู่น้ำเขาแต่ว่ากับบ่หลายดอกพี่น้อง อันนี้ก็คือการเทแหนแดงให้ปลาเนาะ บานยามมื้อแลง เฮาเทยามมื้อเช้านี่ยามมื้อแลงเฮามาเบิ่งเกลี้ยงตับได้พี่น้องลองเบิ่งเด้อ แหนแดงนี่ เทหลายปานใดก็บ่ยั่งถ้าเป็นปลานิลกับปลาตะเพียน ปลาหมอ นี่แหละค่ะวิธีการให้ปลากะบ่ได้มักได้หยัง ก็คือให้สดเลยพี่น้องให้สดสดเลย ปลามันก็จะค่อยๆตอดกิน ปลามันก็จะมาค่อยๆตอดกินได้พี่น้องมันก็ค่อยๆมาเพราะว่าหยังเฮาเทแหนแดงลงมันก็ เสียงดังบึ้มมันก็ตื่นเฮาเนาะพี่น้องมันก็ย่านตายเนาะมันตื่นเฮามันก็จะค่อยๆมาตอด นี่มันก็จะค่อยมากินเรื่อยๆได้พี่น้องเพราะว่า แหนแดงมันอยู่ริมฝั่งนี่ มันก็จะบ่บ่มาโคบแบบหัวหารเด้พี่น้องมันจะจะตอดกินไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเห็นบ่นั่นมันตอดป๊อแป๊บป๊อแป๊บ มันก็จะบ่กิน จวดคือกันในกับหัวหารพี่น้อง มันก็จะค่อยๆตอดกิน ตอดตอดตื่นๆเด้ เพิ่นว่าเฮามาถ่ายวิดีโอถ่ายรูปเพิ่นติปลาก็ได้ มันก็จะค่อยๆกินไปเรื่อยๆได้พี่น้อง มื้อแลงนี่บ่ยั่งเบิดตลอดลองเบิ่งเด้อพี่น้องลองเบิ่ง ลองเฮ็ดแบบแม่ยายกวนเบิ่งแล้วสิรู้สึกว่าโอ้มันมันดีอีหลีเด้พี่น้อง อ่าเรียบร้อยไปแล้วเนาะพี่น้องสำหรับการให้แหนแดงเนาะให้ปลาเนาะ <laughs> เอาแหนแดงให้ปลาเนาะให้บ่อปลานิลแล้วก็บ่อปลาตะเพียนซึ่งมันเป็นปลากินพืชแล้วก็กินแหนแดงดีเด้อพี่น้องอ่าบัดที่นี่ ถ้าปลาเกษตรกรพี่ๆน้องๆท่านใดที่บ่เคยเลี้ยงแหนแดงให้ปลากินนี่ก็ถ้าสมมุติว่าปลามันตัวใหญ่แล้วเนี่ยฝึกมันจะยากแน่เนาะพี่น้องคล้ายๆกับว่าเด็กน้อยที่บ่เคยกินปิ้งปลา กินแต่ปิ้งตับปิ้งหมูก็มาหัดกินปิ้งปลามันก็ฮิฮิแน่นักหน่อยนะฮิแบบบ่อยากกินเนาะพี่น้องเบปากใส่เลยเลยพี่น้องมิฉะนั้นปลาที่มันใหญ่หัวแข็งแล้วคือสมองมันนี่ มันแข็งแล้วมันเคยกินอาหารมันก็จะกินแต่อาหารมันก็รอแต่อาหารเฮาหว่านแหนแดงไปมันก็บ่สนใจเสยตุ๋ยเลยพี่น้องบัดที่นี่มีวิธีที่สิเอ่อ ดัดนิสัยมันแบบนี้คือปลาซุ่มนี้มันหัวแข็งแล้วมันใหญ่แล้วเพราะว่าเฮาบ่เคยเลี้ยงคือของแม่ยายขวัญนี่เลี้ยงแหนแดงตั้งแต่ปลาอายุได้เดือนหนึ่งสองเดือนเนาะก็เริ่มเสริมแหนแดงให้มันก็ตอดเล็กตอดน้อยตอดไปตอดมามันก็กินเก่งเนาะมันก็กินเป็นเองเฮาก็เลยให้อาหารเม็ดยามมื้อเช้าเที่ยงมาเฮาก็ให้เป็นอาหารเอ่อที่เฮาเฮ็ดเองคือจังแหนแดงนี่ล่ะก็ให้ขี้ฝุ่นขี้งัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ก็คืออ่ามาต่อหลังจาก <laughs> หลังจากที่ปลามันใหญ่แล้วมันกินแหนแดงบ่เป็นเนาะเอาลงมันก็บ่กินแหนมันก็บ่สนใจ ก็คืองดอาหารมันบ่ให้อาหารเม็ดสองมื้อถึงสามมื้อเนาะพี่น้องถ้าเฮาบ่ให้อาหารเม็ดสามมื้อนี่มันสิหิวแห้งปลาหว่านลงมันก็กินกับโลดพี่น้องมันเห็นแหนแดงมันก็จะกินเลยเป็นวิธีที่แม่ยายขวัญทดลองเบิ่งแล้วก็ได้ผลดีได้พี่น้องบัดมื้อรุ่นมากอะหว่านแหนแดงหว่านไว้เบิดมื้อแล้วพี่น้องก็คือเทลงเบิดมื้อไว้บ่ให้อาหารเม็ดสามมื้อมื้อที่สามคือให้เป็นแหนแดงให้เป็นแหนแดงมื้อที่สี่ก็ให้เป็นแหนแดงมื้อที่ห้าก็ให้เป็นแหนแดงนี่กินเรียบพี่น้องเพราะว่ามันหิวมันย่านตายมันเอ่อมันย่านตายในสภาวะที่แบบหิวอาหารมีหยังก็ต้องกินประทังชีวิตไปก่อนเนี่ยคือวิธีที่แม่ยายขวัญใส่อยู่สวนเนาะกะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อพี่ๆน้องๆอ่าบ่หลายก็น้อยสำหรับคนเฮ็ดเกษตรที่เลี้ยงปลาแล้วก็มีภาระในการเอ่อเฮ็ดอาหารเนาะมีมีภาระนำการซื้ออาหารให้ปลาแล้วก็เฮ็ดให้เฮาใจออกบ่อยากเลี้ยงปลาต่อไปถ้ามาเฮ็ดแบบแม่ยายขวัญเนี่ยคือเฮาบ่เน้นว่าเฮาจะต้องเลี้ยงให้มันเอ่อ สี่เดือนให้มันได้ขายได้ส่งได้หยังได้นั่นได้นี่เนาะแต่ว่าเป้าหมายเดียวก็คือแม้นเฮาจะเลี้ยงห้าหกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนแต่ว่าเฮาบ่ได้ซื้ออาหารหลายแล้วก็บ่ได้ลงทุนหลายแล้วเฮาก็มาเพียรแหนแดงเฮาให้มันได้มิฉะนั้น มันก็เป็นทางเลือกสำหรับเกษตรกรที่อยู่ได้เพราะว่าอยู่นี่แม่ยายขวัญก็เฮ็ดตลอดแล้วก็บ่เคยขาดแหนแดงแล้วก็เฮ็ดเป็นประจำแล้วก็บ่เคยขาดทุนเนาะพี่น้องอ่าพอกินพอใช้สำหรับคนเฮ็ดเกษตรเนาะก็หวังว่าเอ่อ เอ่ ก็อย่าลืม ถ้าสมมติว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์กดกระดิ่งให้แม่ใหญ่ขวัญเพิ่งเลี้ยงปลามาหลายปีกะอยากมาเฮ็ด YouTube ถ่ายทอดความรู้จากประสบการณ์ของแม่ใหญ่ขวัญแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในสิ่งที่แม่ใหญ่ขวัญเว้านี่ก็คือ สิ่งที่แม่ใหญ่ขวัญเฮ็ดอยู่สวนเนาะถ้าไผจะมาเยี่ยมชมก็สามารถเข้ามาเอ่อช่องเกษตรอีสาน สี่จุดศูนย์ หรือว่า Facebook ขวัญใจพี่ลาหรือว่า Facebook สวนโชคมลพันธ์หรือว่าเพจสวนโชคมลพันธ์สามารถมาเยี่ยมชมสวนเฮาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เอ่อเอ่อ สามารถเข้ามาชมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทางสวนเฮาได้เนาะพี่น้องเพราะว่าแม่ใหญ่ขวัญนี่ความรู้ก็ยังน้อยก็มีแค่เฮ็ดแล้วก็ใช้ประสบการณ์ของเจ้าของมาเว้าสู่พี่ๆน้องๆฟัง ถ้าพี่ๆน้องๆมีหยังดีๆก็เฮามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้เนาะพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้อ่าการให้อาหารปลานิลนี่ก็ จบส่ำนี้เนาะพี่น้องก็ให้พี่น้องคนเฮ็ดเกษตร อยู่ดีมีแรงมีความสุข มีเงินใช้สุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบาย